KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
สวัสดีค่ะ ปุ้ยนพิชยานะคะ กลับมาพบกับคอวายเช่นเดิมค่ะ แล้วครั้งนี้ EP นี้นะคะ จะเป็นการเล่าเรื่องของไวน์โลกเก่านะคะ ซึ่งปุ้ยเนี่ยจะขอประเดิมประเทศฝรั่งเศสก่อนเลยนะ เพราะว่าเขามีชื่อเสียงแล้วก็ทำไวน์ให้โด่งดัง เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะ ถ้าพูดถึงไวน์ที่มีเสน่ห์หรูหรา แพงนะคะ คอไวน์รุ่นเดอะหรือกูรูทั้งหลายเนี่ยก็จะนึกถึงแคว้น Burgundy เลยนะคะ อย่างนักชิมไวน์ชื่อดังค่ะ ชื่อโรเบิร์ตพาร์เกอร์นะคะ ให้คำนิยามไวน์ Burgundy ไว้ว่าเป็น higher price higher quality และ higher interest ค่ะ และคำนิยามนี้จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่เลยค่ะ ด้วยมนต์เสน่ห์ของ terroir ของ Burgundy หรือบูร์กอญนะคะ และ EP นี้ค่ะ ปุ้ยได้รับเกียรติจากคอไวน์สายประกวดนะคะ คุณต้นนะคะ มาแชร์เรื่องราวของไวน์ Burgundy นะคะ ให้เราเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
คอวาย
โอเค สวัสดีค่ะ คุณต้นขอต้อนรับเข้าสู่รายการคอวายนะคะวันนี้เนี่ยปุ้ยอยากจะขอรบกวนคุณต้นเลยมาเล่าเรื่องของไวน์จากประเทศโลกเก่า
ครับ
คราวนี้คือปุ้ยอยากจะเริ่มจากประเทศฝรั่งเศสก่อนเนาะ
สวัสดีครับคุณปุ้ย ครับ
ก็ขอเริ่มที่ Burgundy เพราะส่วนตัวเนี่ยปุ้ยชอบ แล้วปุ้ยรู้ว่าคุณคว้าแชมป์มา
อุ้ยสักพักแล้วครับนั่นต้อง2010 2017แล้วครับอ่า
เอ้ยก็โอเคดาวค้างฟ้าอยู่งั้นไปนะ
โอเค ใช่ครับตอนนี้ 5-6ปีแล้วก็
กลับมาดาวตรงนี้ใหม่
get rustic อะไรก็ว่านไป
ได้ก็วันนี้เลยค่ะขอพูดเรื่อง Burgundy แล้วกัน แล้วก็อยากจะให้ไปแตะที่โบโชเล่ออกมาเป็นแบบตอนต่างหาก เพราะปุ้ยรู้สึกว่ามันมี detail ของมัน
<laughs> ครับ
นะ อยากจะให้คุณต้นลองแบบพูดให้คอไวน์ให้ฟังว่าแบบ exclusive เลยนะว่า Burgundy เนี่ยเขามีความพิเศษยังไง
ครับ
คือเท่าที่ปุ้ยรู้คือ Burgundy เนี่ยด้วยความที่พื้นที่เขามันพิเศษอยู่แล้วแหละ
ครับ
เนาะด้วย terroir อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปทำให้ไวน์เขาออกมามีลักษณะโดดเด่นตาม terroir นั้นโอเค
ครับ
เริ่มเลยค่ะเอา terroir ก่อน
แทรัวเหรอครับก็ถ้าเราพูดถึง Burgundy ใช่ไหมครับ ในแง่ของผู้ดื่มหรือว่าแม้กระทั่งถ้าเป็นลูกค้าในโรงแรมหรือแม้กระทั่ง sommelier เราจะ มันจะมี specific หลายอย่างว่าคือเราจะขึ้นด้วยองุ่นถ้าเป็นขาวก็จะต้องเป็น
อือฮึ
Chardonnay อะไรที่เป็น simple matter ของเขาคือหนึ่งขาวต้องเป็น
ค่ะ
Chardonnay
อืม
ที่ขึ้นชื่อว่า original ของ Chardonnay ที่เป็น most เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็นองุ่นขาวที่ทุกคนรู้จักทั่วโลกแล้วก็ปลูกกันทั่วโลกแล้วก็เป็นองุ่นขาวที่พอมาทำไวน์ขาวเนี่ยเป็นไวน์ที่ผมเชื่อว่าแพงที่สุดในโลกด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องมาจาก Burgundy ด้วย origin ของเขาจะมาจาก Burgundy อีกองุ่นอีกตัวก็คือ Pinot Noir ซึ่งเป็นองุ่นแดง
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นองุ่นแดงที่บางทีทำ winemaker ร้องไห้ได้เลยเพราะว่าเป็นองุ่นที่ปลูกค่อนข้างยากและเป็นองุ่นที่ค่อนข้างตามใจตัวเองเยอะองุ่นจะค่อนข้างเปลือกบาง
ค่ะ อืมจุกจิกจุกจิก
จู้จี้จุกจิกใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า terroir หรือ terroir ของ Burgundy เนี่ยก็ต้องลงไปถึงว่า Burgundy เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยู่ตอนประมาณตอนกลางของฝรั่งเศสเนาะขึ้นไปทางกลางขวาขึ้นไปนิดนึงถ้าขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็นปารีสหรือปารีสแล้วก็ขึ้นไปหน่อยเป็นแชมเปญเลยตีซ้ายออกไปก็จะเป็นในส่วนของลัววาเล่ที่เป็นขาวกับแดงเหมือนกัน
ครับ กลางขวาอืม อือฮึ แดงเหมือนกัน
ใช่ ทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงเวลาปลูกองุ่นเนี่ยองุ่น2ตัวเนี่ยเขา favor ในส่วนของ Pinot Noir จะชอบองุ่น clay ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
Chardonnay จะค่อนข้างชอบดินในส่วนของ
clay คือเหมือนดินเหนียว
clay คือดินเหนียวใช่ครับแล้วก็อีกอันคือดิน
อ่า
limestone หรือหินดินหินปูนเนาะหินปูน
หินปูนอ่าหินปูน
ก็มันจะเป็น mix of clay กับ limestone ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะเป็น unique ที่มีเฉพาะที่นี่
อืม
ถามว่าอย่างถ้าเราไป region อื่นในฝรั่งเศสเนี่ยมีอยู่ 7 region มี
ค่ะ
7 แคว้นนะครับ ถ้าขึ้นมาอัลซาสขวามือฝั่งบนที่ติดกับเยอรมันเนี่ยมันก็จะเป็นหินเป็น
อือฮึ
sand ปนแกรนิต
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าไปลัววาเล่เนี่ยมันก็จะเป็น limestone เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น limestone ที่มีเขาเรียกว่า tuffeau มันจะค่อนข้าง มี porous ค่อนข้างเยอะ ซึ่งจะต่างกับ Burgundy
Porous คือรูพรุนพรุนนะคะขอไฟค่ะ
porous กับรูพรุน ใช่ครับ แล้วก็ในแคว้น Burgundy เนี่ย
อืม
เสน่ห์ของเขาเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเขาเริ่มจากว่าการแบ่ง regional ทั้ง regional ของ Burgundy เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 5 เขต 5 โซนด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือ
อ่า
ตั้งแต่เหนือสุดเหนือสุดที่ติดกับแคว้นแชมเปญเนี่ยหรือชองบานเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของsub-region ที่เรียกว่าชาบลี
อ่าหมู่บ้านชาบล
ใช่ถ้าเกิดแฟน
ี ชอบที่สุดเลย
ผมก็ชอบนะ เพราะว่า ชาบลีเนี่ยผมว่าเป็นไวน์ขาวที่ทุกคนเหมือนว่าถ้าเป็นไวน์ beginner ที่อยากจะเข้าถึงเกี่ยวกับไวน์ขาวจาก Burgundy เนี่ยผมว่าชาบลีเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายอะราคาเขาไม่สูง
สูเหรอ
ใช่ไหมผมว่าขวดละ1,000กว่าบาทก็หาดื่มได้นะผมว่า
เหรอ
แล้วก็เป็นอะไรที่
อ่า
ด้วยจริตของคนไทยอะเขาจะชอบอะไรติดเปรี้ยวนิดนึงเพราะเรากินอะไรที่มันมีเปรี้ยวกับหวาน
อ่า
อย่างชาบลีเนี่ยมันจะติดกับแคว้นแชมเปญและดินของเขาเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างมี
ใช่
marine หรือว่าพวกฟอสซิล
อ่า
ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีชื่อ specific เขา ว่า Kimmeridgian
อ่า
clay ซึ่งเป็น
คิมเจนเคลย์อืม
ครับก็เป็น limestone ที่มีฟอสซิลแล้วพวกหอยเชลล์ที่มันให้เขาเรียกอะไร mineral ของไวน์ให้มีแบบ flint เหมือนเปลือกหอย แล้วเป็นแบบ oyster อะไร
อืมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลอง taste แล้วก็จะแบบมีกลิ่นตุ่นๆของ
แบบมีกลิ่นเกลือ
mineral มีความเค็มเล็กๆอืม saline นิดๆอืม
ใช่ครับใช่ ถ้า saline อะไร ใช่
ใช่แต่ผู้ชอบนะกินกับ oyster เนี่ยแบบอร่อยมากอ่ะ
ชอบผมก็ชอบ ใช่
กินแล้วพริ้มเลย แล้วอ่า
แล้วถ้าถัดลงมาอีกที่ก่อนจะไปที่ที่จะแพงที่สุดเนี่ย
ถอยลงมาอีก อืม
ผมขอลงไปล่างสุดเลย ล่างสุดก็ผมจะขอพูดถึงโบโชเล่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่มา
ได้
ไล่ขึ้นกลับมาข้างบนเนาะ
ได้ ได้เลย
ก็โบโชเล่โบโชเล่ก็เป็นเขตที่ผลิตไวน์ใน Burgundy อีกเป็น1ใน5นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ที่นี่จะปลูกจะเน้นไปในส่วนขององุ่นแดงที่ไม่ใช่ Pinot Noir ต้องยก แยกแยกก่อนว่ามันไม่ใช่ Pinot Noir เป็นองุ่นที่เป็นกาเม
กาเมนัว
Gamay Noir ใช่ครับ Gamay ก็จะเป็น
อืม
relate กับโบชเล่โบชเล่นูโวโบชเล่คูอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะพูดกันตอนท้าย
ดีค่ะ
ก็ดีครับ แล้วก็กระเถิบขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นมาคองเนสก่อน ซึ่งมาคอนเนสเนี่ยถ้า คนจะรู้จักเนี่ยจะเป็นในส่วนของถ้าใน wine list ถ้าเกิด you ไปเห็นอะไรที่เขาจะไม่เขียนว่า Mâconnais ครับแต่จะมีไวน์ตัวหนึ่งที่ขึ้นที่เป็น Chardonnay แล้วก็เป็นอะไรที่อยู่กับ wine list กับในบ้านเรามาสักพักแล้วเขา
ปุยปะปุยฟูเซ่
เป็น Pouilly-Fuissé ใช่ครับ แล้วก็เป็น Chardonnay ที่ค่อนข้างจะ round แล้วก็ full แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แพงถึงขั้น Côte d'Or ที่เราจะพูดถึงที่เป็น Chardonnay ที่ได้โซนว่าแพงที่สุดเนาะตรงนั้นแล้วก็มีอีกอันคือ
อือฮึอือฮึ แล้วตัวปุยฟูเซ่มันเป็นยังไงคะตัว character ของไวน์ตัวนี้จริง
Pouilly-Fuissé character ของ Chardonnay ของเขาก็จะเป็นแบบพวก ripe peach พวกเป็น tropical fruit ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขตโซนเนี้ยมันค่อนข้างจะลงไปตอนล่าง
ๆอืม อ่า
พอลงไปตอนล่างปุ๊บเนี่ย climate ของเขาอากาศเริ่มร้อนมากขึ้น structure ของดินก็เปลี่ยนไป
อากาศมันเริ่มอุ่น อ่า ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ที่ชื่อได้ว่า warm warm ที่สุดในการทำ Chardonnay ที่มาจากเบอร์กันดี
อือฮึ งั้นโอเคชาบลีก็มาจากชาเน่
ใช่ แต่ว่านั้นตอนอยู่
ตัวปุยฟูเซ่กับชาเน่มันอยู่สูงแหละ
โนสุใช
ความแตกต่างของรสชาติตรงนี้มันถ้าให้แนะนำจากผู้ที่เริ่มกิน
่
เริ่มดื่ม
เริ่มทานก่อนใช่ไหมครับก็ผมว่าคือ
อืม
principle ของการทำไวน์เนี่ยหรือว่าที่มาของไวน์เนี่ยสำคัญก็ถ้ามาจากที่สูงเวลาผม train เด็กในสังกัดเนี่ยนะครับแล้วก็
ในสังกัดค่ะเยอะไหมคะ
ถ้ามา <laughs> ถ้าเกิดอะไรที่มาจากที่หนาวเนี่ย
อืม
มันก็จะมี acidity ที่ดี
อืม
acidity ที่ดีเนี่ยก็ relate กับแอลกอฮอล์ ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ค่ะ
น้ำตาลยิ่งน้อย แอลกอฮอล์ยิ่งต่ำมันออกไวน์ที่ออก
อืม ยิ่งต่ำ
refine refresh มากกว่า
อืม
เหมาะกับการทานเป็น aperitif อะไรที่กินกับพวกซีฟู้ด แต่ว่าถ้าอะไรที่มาจาก warm climate เนี่ยแอลกอฮอล์ก็จะสูงขึ้นพอสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะให้ น้ำตาลสูงแอลกอฮอล์สูง ให้ความเป็นผลไม้ tropical fruit ที่ค่อนข้างหนัก
อือฮึ
แล้วก็ rich กว่า คนที่อาจจะไม่ชอบเปรี้ยว แต่ในขณะเดียวกันความเป็น perfume ของผลของ nose ก็จะ
อ่ามันก็คือยังอยู่
ชัดกว่าอะไรที่มาจาก ถ้าเหนือชาบลีเนี่ยเป็น limestone flint
อือฮึ
ถ้า south เนี่ยเป็น warm tropical fruit แล้วก็
Tropical fruit
มีอะไรที่แบบมี body texture ขึ้นมาครับ
อ่า โอเคน่าจะชัดเจนนะคะคอวายค่ะ โอเคเมื่อกี้ถัดมาเมื่อกี้บอกว่ามีปุยฟูเซ่มากอนเน่เราจะลงไปไหนนะคะ
มา ทีนี้ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงครับอีกอันนั้นจะเป็นขึ้นไปก่อนจะไปถึงที่จุดที่
อ่าขึ้นนะขึ้น
peak ที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
Côte de Chalonnaise ครับ
ตรงนี้ก็ได้ยินชื่อบ่อยถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ Burgundy
ใช่ครับ Côte de Chalonnaise เนี่ยมันก็จะเป็นอีกอันเขาจะแบ่งเป็นห้า sub zone เหมือนกัน
อือฮึ
ที่หลักๆ
อือฮึ
ก็จะมีส่วนของ สำคัญเนี่ยที่รู้ไว้ที่ว่าหาซื้อที่เป็นคอไวน์ที่ไปซื้ออยากจะทาน Burgundy เพื่อประมาณ1,000กว่าบาทเนี่ย เขตนี้จะทำ Chardonnay กับ Pinot Noir เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะนั้น Pinot Noir เนี่ยให้เลือกที่มาจาก sub-region ใน Côte de Chalonnaise พวก Mercurey
อ่า Mercury นี่คือมีชื่อเสียงที่สุดละ
Mercurey กับ ใช่ครับ Mercurey กับ Montagny สองอัน
อืม
อีกอันนะถ้าจะทาน sparkling ที่ไปทำจาก Chardonnay หรือเป็น Crémant de Bourgogne
เครมองเดบูกอน
ให้ไปที่ฮุยี่ครับ อันนี้คืออีกที่หนึ่งที่เน้นเป็นทำเป็นฮุยี่เนี่ยจะทำขาวค่อนข้างหลัก
ได้
แล้วก็เอาไปทำเป็นในส่วนของ
อืม
sparkling
ถ้างั้นตัวไวน์ที่เป็นไวน์แดงที่เมื่อกี้บอกทำเนาะในโกชาโลเนสอะเขาจะเจออะไรบ้างคะในนี้เป็นไวน์สไตล์ไหน
ใช่ ไวน์สไตล์มันค่อนข้างออกเป็น Pinot Noir ที่ออก fruity โดยที่ไม่ได้
เชอรี่
cherry note ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไวน์ที่มี complexity เหมือนกับไวน์ Côte d'Or เอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะไปที่แบบว่า refine หรือ
อืม
specific place ของที่ Burgundy ต้องไปที่ Côte d'Or แต่ที่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นในส่วนของ
ค่ะ
พวก négociant house ทั้งหลายที่มา invest แล้วก็เขาจะค่อนข้างเป็น
อืมอืม
flat land flat land ในที่นี้คือทำแบบไวน์ค่อนข้างจะปลูกในปริมาณที่เยอะไม่ได้
อือหืออือหือ
ทำอะไรไวน์ที่เป็น cash flow ของเขา Montagny พวก Mercurey พวกเนี้ยก็เป็นในส่วนของเบา
ได้
แต่ว่าถามว่า เป็นrepresent ในส่วนของ Pinot Noir ของ region ไหมก็โอเคนะ ผมว่าตอนแรก ๆ ถ้าแบบ budget เราน้อยๆเงี้ยสักพันกว่าบาท
เออ
ไม่เกิน1,500ซื้อพวกนี้ได้
เออเพราะอันนี้กูยังไม่เคยลองเลยเหมือนกัน
ครับ
อีกอันนึงที่ว่าหมู่บ้านอีกที่น่าสนใจคือนะบูเซอร์คงไหม
เมื่อ บูซคองใช่ครับบูซคองนี่จะเป็นขาวที่เป็น
อ่าอันนั้นคือก็ได้ยินอยู่
Aligoté
อ่า
ใช่จะเป็นอะไรที่เป็นใน region ทั้งหมดเนี่ยจะยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวเลยตัว
อลิโกเต้เป็นยังไงบ้าง
Aligoté เหรอครับ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
Aligoté เป็นองุ่นที่เอากันตรงๆเนี่ยไม่ค่อยจะหาดื่มได้
ใช่มันดื่มยาก
ดื่ม ดื่มยากในระดับหนึ่งนะครับ มันมี acidity ที่ lift up ได้ดี แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ได้ expert ในส่วนของ Aligoté เนี่ยนะ ผมจะบอกว่ามันค่อนข้างออก mild in specific มันจะเป็นผลไม้มันจะไม่ชัดเท่ากับ
อ่า
Chardonnay
ใช่ถูก
ผลไม้มันจะไม่ได้มีแบบอย่าง Chardonnay เนี่ย เราจะรู้ว่ามันจะเป็น ripe peach
ใช่
มันเป็นแค่ golden pear เป็น
ซิตรัส ใช่
lemon lime curd อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ถ้า Aligoté บางทีมันก็จะมาแบบว่ามันจะมี leafy aroma เข้ามา มี green notes เข้ามาแล้วก็มีดินเข้ามา
อืม
ซึ่งบางทีอ่ะมัน อาจจะไปทาง เราบางทีเรารู้ว่าเนี่ย structure ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไปทางเหมือน Burgundy Chardonnay ซึ่งแต่ว่าเราหาที่ลงไม่ได้ในเวลาทำ blind tasting ใช่
อ้าว โอเค
บางทีแบบ เฮ้ย
เฮ้ยมันอะไรวะ
มันเป็น Burgundy แหละ มันมี mineral flint limestone แบบ Burgundy acidity แบบนี้แหละ แต่ผลไม้มันไม่ใช่
อืม
perfume บางอย่างที่มันไม่มาตบในจมูกมันไม่ใช่
มันจะเหม็นเขียวๆนิดๆใช่ไหม
มันผมมี green note มานิดหนึ่ง ซึ่งบางทีเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราไป call เวลาเราไปทำ blind tasting แล้วเราเรียกว่ามันเป็น
ไอ testing
Chardonnay ก็ไม่ได้สำหรับผมนี่ไม่ได้ผิดนะ แต่ body แอลกอฮอล์มันไม่น่าเกิน 13 ซึ่งต่างกับ
อืม
Chardonnay อันนี้อีกอันหนึ่งที่ไม่ที่ต่างกันพอสมควร ไม่น่าเกิน 13 ส่วนใหญ่
อืม
13.5 คือ max
โอเคค่ะถัดไปเลยค่ะโกเดโบน
Côte d'Or นะครับไป Côte d'Or ใช่ก็
เอาโคดด อก่อนงั้นโคดดอก็เหลือโกเดโบน
Côte d'Or เนี่ยเป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเนินทองคำ
เงินทองคำ
หรือ Golden Slope นะครับ เพราะว่าที่นี่ได้ชื่อว่าเป็น เขตการผลิตที่ราคาแพงมาก ราคาสูงมาก แล้วก็ Côte d'Or เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2 sub region
อืม
2 sub region คือทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่า Côte de Nuits
โกเดนุย
ทางใต้เนี่ยเขาเรียกว่า Côte de Beaune
อืม
In general เนี่ย Côte de Nuits เนี่ยเขาจะมี clay ที่เยอะกว่า proportion ของ clay จะเยอะกว่า ก็ยังเป็น clay mix limestone อยู่นะครับ แต่ว่าทาง south Côte de Beaune เนี่ยจะมีในส่วนของ limestone เยอะกว่า ซึ่ง favor ในส่วนของ Chardonnay แต่ว่า north ก็จะ favor ในส่วนของ clay ซึ่งเป็นเพราะนั้น north ก็ต้องเป็น Côte de Nuits ต้องเป็น Pinot Noir เป็นหลัก
อื
แล้วก็ Côte de Beaune ก็จะต้องเป็น Chardonnay เป็นหลัก
อืม
ซึ่งในส่วน Côte d'Or เนี่ยใน Côte de Nuits เนี่ยถ้าผมจะพูดถึงเนี่ยถ้าคนที่เริ่มต้นดื่มไวน์อยากจะกินเป็นไวน์ village ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าได้คุยถึง hierarchy ของต้องคุยถึงด้วยไหมหรือก่อนที่จะลงว่า
ยังเลยค่ะ ต้องคุยค่ะ ก่อนลงก่อนลง
ลง village
ใช่ ให้เป็นแค่แบบคร่าวๆเพื่อให้เราไปซื้อได้ถูกต้องดีกว่าว่าควรจะต้องแบบไล่ยังไงเพราะว่าตัวอย่าง
คร่าวๆ
classification ตัวเนี้ยมันก็คือพ่วงกับราคาอยู่แล้วแหละ
ก็ถูกครับใช่
ถูกไหมเออ
เสน่ห์ของ Burgundy โดยส่วนตัวของผมเนี่ยมันคือถามว่าเราสามารถแบ่งเราสามารถรู้ได้ว่า region ของ Burgundy เนี่ยแบ่งเป็นกี่เขตกี่ตอนเรารู้ว่า clay limestone มัน proportion มันเท่าไหร่กลับไปเรื่องของ
อืม
terroir แป๊บนึงครับก่อน
ใช่
จะแบ่งของคนมันจะมีในส่วนของ slope การหัน
อ่า
ในส่วนของ clos อีกอันหนึ่ง clos ที่ผมเพิ่งมาจะศึกษาที่หลังเนี่ยว่าคำว่า clos เนี่ยคือในส่วนของ เขาเรียกว่าร่องน้ำเก่าร่องน้ำเก่าที่เขาทำให้มันเกิดลมไอ้ลมพวกเนี้ยมันก็จะช่วยในการแบบ
อืม
circulate ในส่วนของความเย็นหรือ frost เพราะฉะนั้นน่ะ history ของเขาของ Côte d'Or เนี่ยที่เริ่มมาจากแบบ Christian monk เนี่ยหรือว่าพระเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มาดูว่าแต่ละพื้นที่ที่ไหนหรือว่า
อืม ใช่
slope ในการหันหรือว่าลมที่ไหนเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งพื้นที่ไหนที่มันจะมี warm climate ขึ้นมาก่อนก่อนที่อุณหภูมิจะ
อ่าฮะ
shift up หรือว่าช่วยในการ
อ่าก่อนที่จะเปลี่ยนสูงขึ้น
ถูกต้องก็ในส่วนนี้เขาก็เลย แบ่งในเนินภูเขาของเขาหรือว่าเนินของ Côte d'Or เนี่ยขึ้นเป็น
ค่ะ
flatland คือพื้นที่ทางราบ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็
แล้วค่อยๆไล่ขึ้นไป
สูงขึ้นมานิดนึงใช่หลังจากนั้นก็เป็นที่เป็น slope ชันเลย
อ่า
แล้วก็ทางโซนสูงซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยแบ่งพื้นที่ให้พื้นที่ว่าถ้าองุ่นของฉันมาจากโซนเขตตรงเนี้ยหรือมีชื่อติดอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องแบ่งเป็นในส่วนของว่าถ้าดีที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า Grand Cru Great Cru Grand Cru นะครับ
อ่า กองครู
ใช่แล้วก็ถ้า slope ที่ต่ำอย่างในส่วน Grand Cru เนี่ยจะอยู่ใน slope ชันที่ค่อนข้างชันนิดนึงเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเขาถึงบอกว่า slope ชันถึงดี ต่ำลงมาจากนั้นก็จะเป็น Premier Cru แล้วก็ in general เนี่ยหรือว่าพื้นที่ flatland ส่วนใหญ่นะเขาจะเป็นในส่วนของ village
Village
ใช่ village ก็ ความมันของ Burgundy เนี่ยก็คือการที่เรารู้ว่า village เนี่ย specific แล้วเรา imagination หรือว่าเราศึกษามาเพียงพอแล้ว
อ่า
เรารู้ว่า village เนี่ย texture ของเขาน่าจะเป็นยังไง โครงสร้างโดย in general เขาต้องเป็นยังไง แต่พอมา taste แล้วบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เหมือนตาม textbook อย่าง Nuits Saint-Georges เป็นชื่อ village นะครับ ที่อยู่ใน Côte de Nuits
อืม
โปรไฟล์เขาน่าจะเป็นอะไรที่มันแบบ dark dark cherry berry แล้วก็มีแทนนินที่แบบหนักค่อนข้างออกแบบ powerful อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเปิดดื่มปุ๊บเฮ้ยมันเป็นไวน์ที่มันออกไวน์ที่ออกพริ้ว
หน่วงเลยล่ะ อืม
elegance แล้วก็แทนนินมันไม่ได้แบบ aggressive ไม่ได้แบบว่ามีอะไรกระโตกตามันบึกบึน แล้วก็กลายเป็นไวน์หอมนวลที่เหมือนคล้ายๆ
อื
Chambord ที่เหมือนผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยมันก็แบบเออทำให้เรารู้ว่าเออโปรดิวเซอร์เนี้ยเขาต้องการให้Nuits
ม
Saint-Georges เขาเนี่ยเป็นไวน์ที่ มี texture ที่เบี่ยงเบนออกไป
พริ้ว เบี่ยงเบนจ้ะ
จากที่เรา expect ไม่เหมือนบอร์โดผมก็เลย
อืม
relate กับว่ามันมีใน
อ่าเข้าใจ
ของบอร์โดที่แบบว่า
อืม
ถ้า you ดื่ม Château Margaux Château Haut-Brion หรืออะไรที่มันแบบ Cabernet Sauvignon ที่หนัก structure มันก็หนักอยู่แล้ว
ใช่เขาก็หนักอย่างนั้นไม่เปลี่ยนอ่ะ
ขึ้นอยู่ หนักงั้นไม่เปลี่ยนครับ ไม่มีทางที่ you จะมีแบบว่าโอไวน์แบบเออเซ็กซี่ออกหอม
อืม เพราะฉะนั้น Burgundy เขาก็จะยังแบบเหมือนมีการเปลี่ยนมีการยอมรับอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้มันแบบดีขึ้น
ถูกต้อง ตัว นี้คือ relate ไปกับ variation ของ vintage แล้วที่สำคัญที่สุดของ
อืม
Burgundy ก็คือ producer
อืม
producer คือสิ่งที่เรา producer plot แล้วก็ variation ของปีนี่คือสิ่งที่เรา consider ในการดื่ม Burgundy แล้วทำให้เราแบบสนุกสนานกับมันอะไรเงี้ย
นั่นแหละ นั่นคือประเด็นเลยค่ะ winemaker กับ plot นี่แหละ plot ก็คือตัวสถานที่ปลูกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็
อืม
พอไป village แล้วเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นที่ผมมีbudget ในการดื่มได้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไวน์บูกอนนะครับคำว่าบูกอนไวน์
จ้า บูการก็แบบ
บูกอนนี่คือที่เราพูดมาตั้งแต่ตอนแรกคือ5 sub region ทั้งหมดในบูกอนนะคือ you specific ว่าองุ่นมาจากที่ไหนก็ได้
อืม
แล้ว you เอาองุ่นสมมุติว่า you จะเอา Chardonnay จาก Chablis มาทำบูกอนได้ แล้วก็ winery ของ you เนี่ยอยู่ใน Côte d'Or you ก็ทำได้ แต่ให้ you ให้ classification เขาเรียกว่าบูกอนบูกอนมีทั้ง Blanc กับ Rouge
ก็ค่อนข้างย่อมเยาหน่อยตรงนี้
ใช่ครับ1,000กว่าบาท
ค่ะเพราะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมันก็บางทีมันทำให้คนเริ่มต้นดื่ม Burgundy เนี่ยมี mindset ของ Burgundy ต่างออกไป เพราะว่าบางทีเขาซื้อชิลี่600
อืม
700 แล้วเขาอะไรว่ามันหนักแล้วพอฟูเข้มแล้วเออฉันชอบ
อ่าถูกต้อง ใช่
แต่พอไปดื่มบูกอน แบบว่าเออนี่คือไวน์เบอร์กันดีนะ
จริงๆอ่ะ
แต่ความจริงมันไม่ใช่บูกอนที่มัน represent characteristic ของ climat หรือเขตนั้นจริง
อ่าถูกต้อง
ๆ แล้วเนี่ยเขาดื่มว่าเออมันเบามันบางแล้วอะไรเขาไป
อ่า เจอเหมือนกันที่กิน Pinot Noir เบาๆแล้วเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่ไวน์ทำไมมันถึงมันไม่เข้ม
เหมือนกันไหม ใช่นี่มันเหมือนน้ำล้าง น้ำล้างอะไรอะไรวะ
แต่เราบอกเฮ้ยแต่เราว่านี่มันคือความพริ้วไหวของ Burgundy จ้ะเพราะว่ามันไล่จากบูกรก่อนไงถ้าเกิดคุณแบบอ่ะมีสตุ้งตังหน่อยคุณลองไปดิ
ใช่
Premier Cru อ่ะ
มันก็ไม่อีกนะครับผม
มันไม่ต้องเป็น
ไม่จำเป็น
วิลาจวิลาจก็โอเคแล้ว
village ก็โอเคแต่ว่าแค่เราถ้าจะดื่ม
ใช่
Burgundy นะครับหา มันดื่มกับทานกับคุณปุ้ยนะครับ เพราะว่าผม
ทำไมไม่เอามาคะวันนี้
ใคร เวลาผมดื่มไวน์มันต้องดื่มกับคนรู้ครับ
ทำไมไม่เอามาล่ะ อืม
อย่างน้อยเขาจะมาอธิบายได้ว่าเสน่ห์มันจริงๆเป็นอะไร
ใช่
What do you expect in the glass from this specific village อะไรเสน่ห์
ใช่ วันหลังชวนสิคะชวน
ได้ได้ได้ครับด้วยความยินดีครับ
อุ้ยอยากมากเลยตอนนี้ Burgundy เนี่ย
Burgundy
คือไม่หาคนดื่มแล้วแบบมาคุยกันอย่างนี้แบบไม่ได้เพราะเขาก็จะนึกว่าแบบมันเบาไงเขาก็จะไม่ดื่มเขาก็จะไปอ่ย่างที่บอกอะไปชิลีอาเจนที่มันเข้มเข้มเออจะเป็นอะไรเข้มเข้มหนักหนักนุ่งนวงอะนะเขาชอบแบบนั้นกัน
ใช เจนที่แบบ 700-800 เข้มๆอะไรเงี้ย ครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อ Burgundy ผมไม่แนะนำนะครับ ซื้อ Burgundy ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีครับ แต่ว่ามันมีอะไรที่มันด้วย price value ของเท่านี้เนี่ย มันสามารถซื้ออะไรได้ดีกว่านี้แต่ว่าใน
แต่เขาก็ว่าไปดูโอเคอยู่นะของในซูเปอร์หนึ่ง นะที่ขาย ของนอกบ่อยๆ
George the Burp อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเจอของบูโชเล่อยู่อันนึงบลูยีก็โอเค
อ๋อโอเค
เออตอนนั้นพูดก็ลอง test ดูโอเคนะ
ไม่บูไอ้บูยี่มันเป็น cru ไม่ใช่เหรอ
บลูยีอ่ะ
มันเป็น Beaujolais cru
ใช่บูโชเล่ครูไงก็โอเคอะ
แต่เราพูดถึงบูกรใน
อ๋อแต่บูกร
เราพูดถึงบูกร
บูกรก็โอเคไง
อ๋อโอเคโอเค
เอาตาม budget สิคะ
โอเคครับได้ครับ
เออเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็ บูกรไปแล้วเนาะ Côte de Nuits Côte de Beaune ก็เท่านี้ครับที่แบ่งเป็น5
ใช่
specific อย่าง
เฮ้ยกลับมาโบโชเล่หน่อยอยากรู้เรื่องโบโชเล่นูโวกับโบโชเล่จริงๆมันต่างกันยังไง
โบโชเล่ใช่ไหม โบโชเล่โบโชเล่เนี่ย ถ้าโบโชเล่เนี่ยมันเขาจะแบ่งไวน์ของเขาเนี่ย อย่างที่บอกว่าโบโชเล่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดใน5 sub-region แล้วก็เขาจะแบ่งเป็น3
ใช่ อือฮึ
category category แรกก็คือโบโชเล่กว้างๆ ใหญ่ๆ เลย
อืม
อันนี้คือตรงไหนก็ได้ในโบโชเล่แล้วก็จะเป็นโบโชเล่ village
อืม
คือมันจะมีชื่อ village ของเขาในโบโชเล่ซึ่งมันมีอยู่ 30 วันมั้งผมจำไม่ได้เยอะอยู่เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่จำด้วย
ประมาณเออไม่จำจริงๆเราก็ไม่จำนี่เราเอาหนังสือมาเห็นไหมเนี่ยเปิดเปิดอยู่เนี่ย
ไม่จำ เปิดเปิดซื้อหนักมากอันนี้
ใช่ หนักจ้ะ เอาก็มันเยอะอ่ะ
แล้วก็ มันจะเป็นนะ
หมู่บ้านมันเยอะไปหมดอ่ะ
แต่อันนี้ก็เหมือนหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดไปสอบเลเวลของ somm เนี่ยไอ้พวกโบโชเล่ village ถ้าไปสอบเมื่อ3-4 ปีก่อนนะตอนเขาไม่ถามนะเขาถามในของโบโชเล่
อืม
cru ที่สูงขึ้นมา ซึ่งอันนั้นก็คือสูงสุดใน hierarchy ของเขาในโบโชเล่คือโบโชเล่ cru
โอ้ใช่ครู
ซึ่งมี10 cru ด้วยกัน
ใช่ก็ไปท่องอันนั้นเอานะคะ
ไปท่องเอาครับเหนือจากใต้
คนที่อยากจะสอบไปท่องอันนั้นเอาค่ะอย่าไปท่องอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ ถ้าจะแนะนำก็มีในส่วนของที่เป็นที่รู้จักก็คือมีมองกอน
อ่ามองกร
มอกอง แล้วก็มูเลอวอง แล้วก็เฟอรี่สามอันที่เป็นจุดโชว์ของที่นู่นเลย
อ่า ใช่จริงๆมันก็มีเยอะกว่านั้นนะคะ
มี10อันนะครับ แต่ว่าสามอันที่ผม
ใช่ ถามว่าเราเคยเออเหมือนเราเคยจดแล้วเราก็ลืมไปแล้ว
อย่างบูยี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
บูยีหนึ่งอันมีเฟอร์มีเฟอร์คีก็มี
หนึ่งอัน เฟอร์คี
อืม เยอะไปหมดแหละอ่ากลับมาที่กาเมกาเมนัว
กาเมเออใช้องุ่นกาเม ทีนี
เออ้
เนี่ย เวลาเราพูดถึงองุ่นกาเมนัวเนี่ยเขาจะไป relate กับคำว่า carbonic maceration
อ่าถูก
แล้วทำไมต้องมา mention ว่า carbonic maceration เพราะว่า carbonic maceration เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นกระบวนการ
มันเป็นวิธีการเก่า traditional มากแล้วนี่ที่เอาอัดก๊าซเข้าไป
ใช่ ส่วนตัวนี่ความจริงไม่ใช่การอัดก๊าซนะส่วนตัวนี่เขาปิดคูบถ้าเป็น traditional จริงเขาจะปิดแทงปิดคูบหรือว่าปิดซีเมนต์เนี่ยพอปิดซีเมนต์เนี่ยตัวองุ่นเองเนี่ยมันจะเกิด
อือฮึ
intra molecular ferment อะไรคือ
คือการหมักระดับอยู่ข้างในอะค่ะ
ใช่ครับที่เกิดจากเซลล์ของตัวองุ่นเอง เพราะว่าเซลล์ตัวนี้เขาต้องการพลังงานต้องการ energy
อ่า อืม อืม
พอมันเป็นอยู่ในเขาเรียกห้องที่มันไม่มี ออกซิเจนเนี่ย มันมีมันไอ้คำว่า carbonic maceration เนี่ยคือจำเป็นจะต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่
พอคาร์บอนไดออกไซด์ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ extract ของ fruit ทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยสูงขึ้นมานิดนึงเกิด
นิดเดียว
โดยไม่ได้เกิดโดยยีสต์นะครับ เกิดโดยตัวเซลล์
อ๋อโอเค
ข้างในไม่ใช่แบคทีเรียไม่ใช่อะไร เกิดโดยเซลล์ของตัวองุ่นเอง
ตัวองุ่นเองข้างในเลย
ใช่ทำให้เกิดแอลกอฮอล์สูงขึ้นมานิดนึง ประมาณ 1-2 2%แอลกอฮอล์แต่เขาให้characteristic ของแบบคำว่า fruity ให้ส่วนของ bubble gum banana ที่ออกเป็นอโรมาหรือว่า
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาถ้าเกิดอยู่ไป taste ไวน์โบโชเล่ถ้าอยู่ได้ bubble gum หรือว่า nose ของ banana อะไรเงี้ยมันค่อนข้าง precise ว่าเนี่ยต้องมาจากโบโชเล่
มาจากเขาแหละ
แทนนินไม่ได้สูง acid ไม่ได้แทนนิน
แทนนินตามเผ็ดเล็กๆมัน fruity แหละดูแล้ว
เผ็ดผมไม่ค่อยได้ไม่เคยได้เผ็ดนะเผ็ดของที่นู่นได้เผ็ดด้วยใช่ไหมแต่ว่าเขาจะเน้นไป
นิดนึงเผ็ดนิดๆได้เผ็ด
pure fruit มากกว่า
ใช่
ที่เขาทำ carbonic maceration เนี่ย เพราะว่าเขาต้องการให้ fruit extract มันชัดที่สุดใช่
ให้มันชัดเฉย
แต่ตอนที่ผมเริ่มเรียนไวน์ใหม่ๆเนี่ยผมเข้าใจว่า carbonic maceration คือ intramolecular ferment จนจบ แต่ไม่ใช่ คือพอเกิด extraction แบบ
อืม
นี้แป๊บหนึ่งเขาไปจบด้วยการใส่ยีสต์เพื่อให้
อ้าวเหรอเออนี่ความรู้ใหม่นะเนี่ย
complete fermentation ใช่ เพราะเขาไม่ได้ใช้ให้จนจบ
อืม
เพราะว่า ตรงนี้มันขึ้นแค่1ถึง2เองแล้วเขาก็เอาไปจบด้วยยีสต์ไม่ได้จบไม่ได้จบ
เราก็นึกว่ามันจบเลย ไม่จบ
ใช่ครับ
แล้วจำได้มันไปเคยไปพักต้องไปพักในถังสเตนเลส นิดนึงไหม
พักไหมหรือเขาก็เอาไป continue กับกระบวนการ fermentation ปกติเลยเพื่อไม่งั้นแอลกอฮอล์มันก็ไม่ขึ้นถึง10ถึง12 relate ไปกับ
ปกติเลย เออ ก็แสดงว่ากระบวนการเขาจริงๆมันก็สั้นอยู่นะ
อืม
เออ
สั้นเพื่อที่เขาจะต้อง extract fruit ขึ้นมา แล้วก็ไป relate ว่ากระบวนการนี้ใช้ทำ Beaujolais Nouveau คำว่า Beaujolais Nouveau เนี่ย
อืม คืออะไรคะ
คือเป็นไวน์ที่เขาต้องการเอาออกมาขายก่อนวัน Thanksgiving Day กับพวกคริสต์มาส
อ่าก็คือช่วงคือพฤหัสที่3ของเดือน
แล้วโดย
November นั่นแหละ
ถูกต้อง
อ่า
ช่วงพฤหัสที่ 3 แล้วทีนี้เพราะว่า
อืม
Thanksgiving นี่คือ week ที่ 4 ของใช่
ใช่วิที่สี่
แล้วก็คือพวกเนี้ยคือเน้นในการของ celebration คืออะไร
การเฉลิมฉลอง
การเฉลิมฉลองครับการเฉลิมฉลองของโบเชเล่
เออ นี่กินแลคตาซอยนะไม่ได้กินไวน์
ลิ้นถ้ากินไวน์ลิ้นผมจะ precise กว่านี้นะ
อ๋อไม่เอามานะ
ไม่ได้เอามา
อ่าต่อ
นั่นแหละครับ Beaujolais Nouveau ก็เป็นไวน์ที่ไม่ได้มี complexity ที่สูง เป็นไวน์ที่เขาเข้ามาแบบว่าเออคริสต์มาสนะเรามาดื่มกันนะ เรามาซื้ออะไรที่แบบว่า ส่วนหนึ่งก็แบบว่า
ก็พูดง่ายๆเป็นไวน์เฉลิมฉลองแหละกินไปเบาๆกินไปเรื่อยๆพ
ถูกต้องถูกต้องว่า จะบอกว่าไวน์เป็นไวน์เบาก็ไม่ใช่แต่เป็นไวน์ที่เป็นในส่วนของเทศกาล
ริมๆอืมก็ถ้าคนไทยกินอาจจะแบบที่ชอบหนักๆก็เนี่ยเบาเลยล่ะ
เฉลิมฉลองใน ถูกถูก
แต่เราว่ามันมีเสน่ห์นะมันเซ็กซี่
ใช่แต่หาดื่มยากนะถ้าที่ผมว่าในเมืองไทยต้องเป็นของเมืองนอก
ชอบอ่ะ ใช่
ถ้าในเอเชียเนี่ย ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่เขาซื้อมาเยอะเพราะเขาเฉลิมฉลองค่อนข้างเยอะ
ไปประเทศแรก เออ ใช่
ส่วนตัวเนี่ยผมเคยไปมีประสบการณ์ไปเห็นในห้างห้างที่หนึ่งเนี่ยแล้วเขาขาย
ค่ะ
Beaujolais Nouveau ตอนนั้นรู้สึกปี 2019 มั้งแล้วเขาเขียน Beaujolais Nouveau เนี่ย
เราอยากกินมากเลย
2012 อะไรอย่างเงี้ยเขา
เราหาไม่ได้เลยอะอยู่ที่เนี้ยอดอยากปากแห้ง
ไม่ใช่คือสิ่งที่ผมจะ point out คือ Beaujolais Nouveau เนี่ยเป็นไวน์ที่ไม่ต้องเก็บนะครับ
อ่าใช่ไม่ควรเก็บ
คือถ้าเกิดข้ามปีนะไม่ เพราะฉะนั้นไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นเฮ้ยฟังรายการแล้วก็แบบเอ้ย Beaujolais Nouveau ต้องซื้อ แต่ว่าเป็น Beaujolais Nouveau 2015 2016 อะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อนะครับ ตอนนั้นคือดื่ม
อันนั้นมันต้องกินแล้วค่ะ
ดื่มไม่ได้ครับอะไรใช่
เอาไปทำกับข้าวแทนค่ะอันนั้นอะ
ใช่
จริง โอเคไว้ยขอบคุณมากเรื่องโบเชเนโวนะ เพราะฉะนั้นแล้วโบเชเนโวเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างไวน์
ครับ ดื่มอร่อยทางเนี้ย
fruity แทนนินน้อยๆก็
ใช่ครับ
เบาๆหน่อยแหละสำหรับคนที่เพิ่งหัด
เน้นผลไม้เยอะมาก
ดื่มอ่ะผู้หญิงอ่ะพูดว่าน่าจะชอบโบโชเล่นูโว
จีบกันใหม่ๆก็Beaujolais Nouveau ได้
จริงจ้ะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกที่จะว่าอ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่ามีที่ให้จำสิบเขตในบูโชเล่ใช่ไหมอันนี้ปุ้ยเจอแล้วปุ้ยเอามา
ราคาไม่แพง ครับ ครับ
มีเฟอร์คีมีมูแลงอาวองมีบรูยีโกเดบรูยี จูเลียนัส
ชูเลนัส
เซนส์อามู มอกอนเชนัสนะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็ทำมาไม่เหมือนกันกันนะ
ไม่เหมือนครับ
เออ
ถ้าดีสุดอย่างที่ผมบอกก็เน้นสุดก็มูเลวองมอกองแล้วก็เฟอรี่
โมเรบอง ใช่ลองหาดูนะคะ
ถ้านอกนั้นก็ธรรมดาใช่
ลองหาดูน่าจะมีเนาะ
ใช่ครับผม ถ้าเท่าที่ผมเห็นนะมันก็มีแค่มีประมาณ4-5แต่ไม่ครบเพราะที่เหลือเนี่ยคือค่อนข้างจะแบบว่า consume
ในประเทศเขาอะ
ในประเทศเขาถามว่ามันเยอะแต่ว่ามันไม่มีเมืองไทยมาเพราะหนึ่งการที่
ส่งออกไปอเมริกาด้วย
you จะเอาครูมาให้ครบเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่โปรไฟล์ของโปรดิวเซอร์ด้วยที่มันเขามีอะไรเงี้ยเอามาแล้วขายได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืม
แต่ดื่มมอร์กอนไม่ผิดหวังครับราคาก็จะมัน1,700 1,800มั้ง
ยังมีอยู่เนาะ
มีครับ
ที่นี่อยู่ เออแต่พี่ปุ้ยเห็นจะมีเฟอร์คีมีมอร์กอนที่เมื่อกี้บอกใช่ไหมแล้วก็มีบูยีที่เห็น
ได้อยู่ ครับ ชีนาชีน่าจูลีน่ามี
เชนัสเห็น ประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าเก็บบูเชเล่ไว้ได้นานไหมก็ไม่ควรเก็บเลยอะซื้อมารีบๆกินไปเถอะ
ใช่ครับ
มันจะได้แบบอร่อยแล้วนั่นแหละคนที่กินถึงความสดของเขาจริง
ถ้าเมืองไทยเนี่ยก็ Georges Deboeuf ที่ผม recommend Georges Deboeuf ของ
ๆโอ้ ชอบมาก
Beaujolais Nouveau
ค่ะแล้วเวลาดื่มโบโชเล่ควรดื่มแบบยังไงอุณหภูมิเพราะประเทศไทยมันก็ร้อน
ถูกต้องครับอุณหภูมิห้องไง35 องศา <laughs> เราเล่นเราเล่นครับอุณหภูมิโบโชเล่ก็ ถ้าไวน์แดงเนี่ยถ้า Big Full Bowl เนี่ย
อืม
ให้ดื่ม18 17 18ดื่มได้ แต่ถ้าเป็นอะไรที่ texture มันต่ำลงมาเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นเน้น fruity เนี่ยดื่มเย็นหน่อยก็ไม่ผิดกติกาประมาณ16
อืม
15จะเย็นไปว่า 16 ถ้า full เนี่ย18ถึง20โอเคกำลังดี
15เย็นไปจริง
แต่อย่าง Burgundy ก็ recommend ที่16แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวไวน์ด้วยว่าตัวน้ำไวน์
แล้ว pairing อาหารล่ะคะ Burgundy นี่ยังไงควร pairing กับอะไรดีบี
Burgundy เหรอครับ ถ้าเป็นโบโชเล่ลองทานคู่กับสเต็กกับถั่ว เขาเรียกอะไรหมูสเต๊ะ หมูสเต๊ะที่มันไม่เผ็ดหมูสเต๊ะเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งที่เขาขายไวน์
เออหมูสเต๊ะ เออ
Burgundy อยู่เขาขายหมูสเต๊ะควบคู่ด้วยครับเป็นซื้อไวน์แถมหมูสเต๊ะผมว่า
ร้านอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
<laughs> อุดหนุนเดี๋ยวหลั
อย่าลืมบอกหลังไมค์นะ
งไม ได้
ชอบชอบ
แล้วก็ ถามว่าพวกเพราะบ้านเราอย่างผมทานง่ายดื่มง่าย ผมไม่มี budget ที่จะไปห้องอาหารอิตาเลียนกินพิซซ่า
อืม
ซึ่งกินพาสต้าที่อันนั้นดื่มกินทานกับอิตาลีดีกว่าเนาะ
ค่ะ อืมจริงอิตาลีเขาทำมาเพื่อสิ่งนี้แหละ
เพื่อสิ่งนั้น
อืม
แต่ว่าถ้า pairing กับอาหารไทยครับ ก็กิน skewer ปิ้งธรรมดาที่ไม่ต้องเผ็ดมากอะไรเงี้ยหรือไม่ก็
ได้เลย
เอาง่ายๆเลยก็ผัดไทยกุ้งอะไรเงี้ยทานได้ เพราะว่าถ้าทานคู่ Pinot Noir ก็ได้ Chardonnay ก็ได้ เพราะว่า
อืม
Pinot Noir เป็นอะไรที่ เราไม่ได้พูดถึงองุ่น Pinot Noir เลยเนาะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
นั่นน่ะสิพูดไปนิดนึงดิ
พูดไปนิดนึงเหรอ
อันนี้เดียวนิดเดียวพอ
ก็ Pinot Noir เนี่ย
ไหนๆก็มาแล้ว
ของเบอร์กันดีเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบพวกที่มันแพงๆนะครับ you จะได้เวลา
อืม
you เปิดไวน์เก่าๆที่หลังจากปีสัก หลังปี 2000 เนี่ยอย่างน้อยเอส20 ปี Burgundy ไม่ใช่เป็นไวน์ที่เขาต้องดื่มแบบปี 2 ปีนะครับหรือ 3 ปีเป็นไวน์เก็บเหมือนกันบอร์โดเหมือนกันเขาถึงจะ
อ่า
express ในส่วนของ ของสไตล์เขาจริงคือส่วนของทรัฟเฟิล
อืม
อยู่ได้ทรัฟเฟิลในส่วนจมูก black truffle truffle oil มาเปิด Burgundy เก่าๆ truffle oil มีในส่วนของพวก tea leaf
อืมชอบชอบ
พวก complexity ของพวกกลิ่น dirt หรือพวกกลิ่น game กลิ่นหนังกลิ่น leathery ซึ่งเป็นหนังจริงนะ
เออกินแบบ หนังหนัง สับสาบ
เวลาตอนนี้ผมอ่านไวน์มามีกลิ่นหนังกลิ่นสาบ ซึ่งสาบแบบหอมเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะบางทีนะครับ
เคยได้กินแบบสาบแบบเนื้อกวางอ่ะ
อ๋อสาบกวาง
เอออย่างนั้นอะ
venison เนาะมาก็
venison อย่างนั้นอะ
ไปที่ pairing ถ้ามีกลิ่นสาบเขาก็ที่นู่นของ
อืม
Burgundy Pinot Noir คือกินกับพวก quail คือนกกระทา
นกกระทา
แล้วก็ทานคู่กับตัว venison นะครับ
ใช่คือเนื้อกวางแหละค่ะ
อีกอันก็คือเนื้อ rabbit
อ่าเนี่ยปุ้ยยังไม่เคยลอง
มัน hunting season
อืม
ส่วนหนึ่ง rabbit นี่น่าจะเป็น relate กับโซนโรนด้วยแต่ที่
อืม
hunting season ของ Burgundy เขามี แต่ว่าไม่เอาเป็น
โอเค
venison กับพวกไอpigeon ก็พอ พวก game note ก็ได้
อืม อย่างบ้านเรายังหา quail ได้หานกกระทาได้ก็เนี่ยลอง pairing ดูค่ะ
quail ได้ใช่นกกระทาได้ใช่กินอะไรที่มันไม่ได้แบบ
หมูป่ายังได้เลย
ใช่ กินอะไรที่เป็นไวน์ gamey ที่เขาบอกคำว่าหลังว่า
อ่า
gamey แล้วก็มีพวก
ใช่
base mushroom sauce อะไรเงี้ยพวก mushroom ค่อนข้างจะเข้า
อ่า ได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ คุณต้นหนูสนุกมากเลยกับการคุยเรื่องไวน์ Burgundy นะคะ ก็หวังว่าคอไวน์ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วแหละแล้วว่าจะเลือก Burgundy ได้ถูกตัดสไตล์ของตัวเองนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าแต่ตอนอะไรเป็นไวน์ขาวค่ะ
ครับ
บอกไว้แค่นี้แล้วเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากครับครับครับ
ค่ะ
คอวาย KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง